นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะทำ คลิปวิดีโอนะครับสอนทบทวนนะครับ ก็หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจในบางเรื่องนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เราจะต้องทำงานเนี่ยเราจะต้องตั้งค่าหน้ากระดาษซะก่อนนะครับ ให้นักศึกษานะครับไปที่ Customize นะครับCustomize ไปที่ Unit Setup เช็คดูก่อนว่าเป็นหน่วยเมทริกหรือยังนะครับ เข้าไปหน่วย System Unit Setup นะครับ เช็คว่าเป็นนิ้วหรือเปล่านะครับ นิ้วนี่ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ต้องแก้นะครับ จากนั้นก็โอเคไปนะโอเคไป ครับ เลื่อนเมาส์ cursor นะครับ ไปวางที่ Snap เลข 3เนี่ยนะ คลิกขวานะครับ จากนั้นนะครับเลือกเฉพาะ End Point กับ Mid Point นะครับ แล้วก็ไปที่ Home Grid นะครับ เป็น 0.1 นะครับ แก้ Grid Space เป็น 0.1 นะครับ จากนั้นก็ปิดไปนะครับ นี่คือการตั้ง หน้ากระดาษพร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้อาจารย์จะมาทวนเรื่อง การสร้าง ผนังนะครับ ซึ่งมีหลายคนที่ ไปเวิร์กช็อปมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เรียนนะครับ อาจจะ หรือแม้คนที่เรียนอยู่ในห้องนะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับ มาดูวิธีการสร้างผนังก่อนนะครับ ให้เราสร้างจาก rectangle นะครับ สมมุติห้องนะครับ ขนาดห้องนะครับ เอาประมาณ5คูณ8นะครับ 5 เมตรคูณ8เมตรนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ขอบเขตของผนังห้องขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยห้องเนี่ยก็มีความหนาใช่ไหมห้องมีความหนา นะครับ เข้าด้านในนะครับ ให้เอาเข้าด้านใน 10 เซนนะครับ จะทำยังไงให้ rectangle ตัวเนี้ย เอาลายเข้ามาได้ 10 เซนนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องไปที่ เลือกชิ้นงานนะครับ เลือกชิ้นงาน ไปที่ modify นะครับ ไปที่ modify list นะครับ เปิด sub object ออกมานะครับ ค้นหาคำว่า edit spline ตรงนี้นะ spline นะครับ เนี่ยพอ edit spline เสร็จจะเกิด sub object เครื่องหมายบวกสีดำเนี่ยนะครับ การที่เราจะ outline นะครับ เราต้องทำงานทั้งหมดทั้ง4เส้นนี้ใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราต้องเลือก SP line คือเลือกทั้งหมดนะครับ จึงจะหาคำสั่งคำว่า outline ได้นะครับเนี่ย คำสั่ง outline นะครับ 0.1 ดูซิว่ามันสังเกตนะครับ ว่าเป็นค่าบวกเข้าหรือออกนะครับ อาจารย์ลองซูมดูก่อน 0.1 เคาะ เข้าด้านในนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็จะได้ ความหนาของผนังขึ้นมานะครับ ความหนาของผนังขึ้นมา 10 เซนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการ extrude นะครับ ผนังตัวเนี้ย ตอนนี้ มันเป็นแบนๆนะครับ นี่เป็นแบนๆอยู่นะครับ ให้เราทำการ extrude นะครับ โดยไปที่ modify list นะครับ extrude หาไม่เจอกดตัว e นะครับ extrude ใส่ความสูงไปสัก 3 เมตรนะครับ เอาเมาส์คือดึงขึ้นไป 3 เมตร enter ครับ เราก็จะได้ ผนังห้องนะครับ เห็นไหม เราก็ได้ผนังห้องแล้วนะครับ ขนาด 5 เมตรคูณ 8 เมตรนะครับ นะครับ ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ผนังห้องก็จะต้องถูกเจาะช่องหน้าต่าง นะครับ ถูกเจาะช่องหน้าต่าง โอเค เดี๋ยวสำหรับการ เจาะช่องหน้าต่างนะครับทำอย่างไรนะครับ กด F3 นะครับ เพื่อให้เห็นเส้นโปร่งนะครับ ชัดเจนนะครับ สีขาว โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลขึ้นมาละ มีความหนานะครับ เลือกชิ้นงานนะครับ คลิกขวานะครับ ที่ชิ้นงาน นะครับ ไปที่ convert to นะครับ เลือก convert to edit poly นะครับ ก็จะเกิด sub object 5 อย่าง ในขั้นการทำโมเดล Advanced นะครับ ทีนี้ พอเรา แตกลายให้เกิดองค์ประกอบ 5 อย่างเนี่ย มันจะเกิดอาการ เฟดเน่านะครับ ตรงบริเวณที่มีเส้นทะแยงเห็นไหม สังเกตนะครับ มีเส้นทะแยงเกิดขึ้นนะครับ มีเส้นทะแยงเกิดขึ้นนะครับ ให้ระวังนะครับ อย่าเริ่มแก้ไขชิ้นงานบริเวณที่มีปัญหาคือมุมนี้นะครับ กับมุมนี้นะครับ 2 มุม นะครับ ให้เราเริ่มต้น มุมที่ไม่มีปัญหาก่อนนะครับ โดยการนะครับเลือกชิ้นงานนะครับ เลือก vertex นะครับ เราจะต้องต่อเส้นระหว่างจุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ โดยการรวบที่จุดบนนะครับ จากนั้นหาคำสั่งนะครับ connect connect ธรรมดาตัวนี้ครับ ไม่มีสี่เหลี่ยมต่อหลังนะครับ กดไปปั๊บ เห็นไหม เกิดการเชื่อมเส้นขึ้นมานะครับ ทำบนและล่างนะครับ connect ขยับไปนะครับ บนก่อนนะครับ บน connect ล่าง connect นะครับ หมุนไปนะครับ หมุนงานไป บนนะครับ connect ล่าง connect หมุนชิ้นงานไปนะครับ บน connect ล่าง connect นะครับ นะครับ เกิดระนาบสมบูรณ์นะ 4 จุดทุกด้านนะครับ ตามหลักการทำโมเดลนะครับ จากนั้นตรงเส้นทแยงเนี่ยถือว่าไม่เข้าหลักการก็คือมีระนาบสามเหลี่ยมเกิดขึ้น 2 ฝั่งเห็นไหมนะครับ ดังนั้นเราต้องลบเส้นแกนทแยงเสียก่อนนะครับ โดยการเลือก Edge เลือกที่เส้นทแยงนะครับ ทีนี้การลบเครื่องเส้นนี้ออกไม่ใช่กด delete นะครับ ให้เราไปที่ remove เห็นไหม remove กด Ctrl ค้างไปด้วยนะครับ แล้วกด remove นะครับ เลือกอีกเส้นหนึ่งข้างล่าง กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วกด remove เราก็จะได้ผนังพร้อมนะครับที่จะเจาะช่องหน้าต่างและประตูนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้สอนเฉพาะการขึ้นผนัง รอไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ